โอเคค่ะ นี่ขอเห็นตัวเองนะคะ ตัวเองอยู่ที่สถานที่น้ำตกตาดโตนนะคะ น้ำตกตาดโตนของจังหวัดชัยภูมิค่ะ อ่านิตาจะอ่าอัดคลิปไว้นะคะ ไว้ไปลงนะคะอ่าดอมเอาเครื่องนั้นอัดให้แม่หน่อยดิเร็วๆ เออแม่ลืมเลยค่ะ อ่านะคะ เอาอัดไว้หน่อยๆนะคะ อ่าไว้ลงนะคะเออนิตาต้องขยายทำอ่าเพื่อเนี่ยให้ท่านผู้ชมที่มาติดตามนิตานะคะ บางครั้งเราอ่าลงคลิปนะคะ สร้างคอนเทนต์ไม่ได้เนี่ยนิตาขอแนะนำนะคะอ่าเรามาเปลี่ยนมุมนะคะ สร้างคอนเทนต์แล้วก็อ่าเป็นสร้างคลิปที่ อ่าให้มันเป็นมูลค่าในการอ่าเล่นคลิปโทรศัพท์แบบให้มีประโยชน์นะคะอ่านี่เราสามารถมาเปลี่ยนบรรยากาศหรือ อ่าเนี่ยมาเปลี่ยนบรรยากาศได้นะคะ แต่นิตาขึ้นมาข้างบนตรงนี้นะคะ อ่านะคะ น้องยาฟ้าอย่าไปนะลูก น้องยาฟ้าอย่าไปนะคะ เออโอเคเดี๋ยวจะอันนี้ก็จะให้ลูกชาย อัดอีกเครื่องหนึ่งไว้หน่อยอ่าดอม อัดไว้ พอดอมอัดแล้วดอมก็ปิดปิดให้แม่เด้อ นะคะ สวยไหมคะ สวยเนาะสวยเนาะใครอยากมาชมใครอยากมาเที่ยวก็มาได้นะคะ มาได้อยู่ที่อ่าชัยภูมินี่แหละค่ะ วิ่งขึ้นเขามานะคะ จะมาเส้นทางของท่าหินโงมนะคะอ่าท่าหินโงม พอวิ่งขึ้นอ่าจากน้ำตกตาดโตนนี้ก็จะเป็นอ่าบ้านของนิตานะคะ บ้านนิตาจะอยู่บนเขา ถ้าใครอยากสูดอากาศอ่าบริสุทธิ์นะคะ ก็สามารถมาได้นะคะ อากาศบริสุทธิ์ที่อ่าบ้านของนิตาเองค่ะ นี่บ้านเกิดของนิตาเอง คนชัยภูมิจ้า คนชัยภูมิบ่อึดตะของสิกินดอก <laughs> จ้า นี่เห็นบ่จ้างามบ่ อ่าพาครอบครัวมาเที่ยวได้เด้อค่ะ มาตรงอ่าหน้าสถาอ่า อ่า เวลาเทศกาลนะคะ เทศกาลสงกรานต์มันจะสวยเนาะถ้าเรามาเทศกาลสงกรานต์เนาะมันจะสวยขึ้นกว่านี้หน่อยเนาะ อ่านี่ยาฟ้า นี่ยาฟ้า bye bye กันเลิกเล่น้องยาฟ้ามาเที่ยวกับแม่บ้าง นี่ลูกชายทำคลิปให้แม่ด้วยนะคะ นี่เป็นไงคะ เห็นน้ำไหมไหนชี้น้ำให้ผู้ชมดูหน่อยลูก ไหนตรงไหนน้ำสวยลูกไหนตรงไหนน้ำตกที่สวยอ๋อตรงนั้นสวยๆเหรอลูก โอ้ สวยมากเลยเหรอลูกอ๋อสวยเลยเหรอลูก สวยมากเลย ดูสิคะนี่น้ำตกอยู่ข้างล่างนู้นนะคะ นี่น้ำตกจะอยู่ตรงนี้นะคะอ่าอันนี้นิตาเดินขึ้นมาข้างบนแล้วนะคะ ทุกคนนิตาเดินขึ้นมาข้างบนนิตาเหนื่อยมาก อ่าเหนื่อยมากก็เลยมาขอนั่งกับเด็กๆตรง อ่าลานหินนี้หน่อยนะคะอ่ะพอแล้วเหรอ เอาให้มันได้สามนาที ยังไม่ถึงสามนาทีเลย อัดอีกอัดอีกอัดให้ลงหลายๆช็อต
สาม ก็คือสามไปแล้ว
สามไปแล้วเหรอ
ก็เห็นสาม
เออเอาอัดอีกช็อตหนึ่ง
แม่มีเชือกชูชีพด้วยอ่ะ
อืมเอาอัดอีกช็อตนึงอัดไปอัดไปถ้าอยากถ่ายก็เลื่อนไปตรงกล้อง เอาอย่า <laughs> อ่าโอเคโอเคจ้า